ส่วนช่วงนี้ค่ะจะพาไปแลกกันปลุกพลังต้านภัยบุหรี่ไฟฟ้ากันบ้างนะคะ ซึ่งเยาวชนแกนนำกว่า หกสิบ คนจาก สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ค่ะ ได้รวมเรียนรู้ลงมือปฏิบัติจริงในหลักสูตรโตไปไม่สูบอะคาเดมี่นะคะ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันเด็กไทยไม่ตกเป็นเหยื่อบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ เยาวชนแกนนำว่า หกสิบ คนค่ะจาก ยี่สิบ โรงเรียนในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ได้เข้ารวมอบรมเชิงปฏิบัติการในหลักสูตรโตไปไม่สูบอะคาเดมี่ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสสค่ะรวมกับสโมสรยกกำลังสุขศูนย์สร้างสรรค์สื่อเพื่อเด็กและเยาวชนเพื่อเสริมสร้างความรู้เท่าทันภัยบุหรี่ไฟฟ้าและก็พัฒนาเยาวชนให้เป็นนักนวัตกรทางสังคมเทพร้อมขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดภัยในพื้นที่ของตนนะคะหลักสูตรนี้ค่ะเขาเน้นการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำจริงผสานความรู้ด้านสุขภาพการคิดเชิงนวัตกรรมแล้วก็การสื่อสารสร้างสรรค์โดยเปิดเวทีให้เยาวชนเนี่ยแหละได้ฝึกฝนทักษะการเป็นนักสื่อสารสุขภาวะตั้งแต่กิจกรรมเปิดเวทีอย่าง Fact for Fake นะเพื่อตรวจสอบความเข้าใจเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าตามด้วยท่านเรียนรู้โทษภัยกลยุทธ์การตลาดและก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องพร้อมกิจกรรมรากต้นไม้ปัญหาเพื่อวิเคราะห์สาเหตุและก็แนวทางแก้ไขเชิงระบบค่ะ
หนึ่งในไฮไลท์นะคะก็คือการใช้กระบวนการ Design Thinking ค่ะให้น้องๆเนี่ยได้ออกแบบแคมเปญในโรงเรียนของตัวเอง และก็นำเสนอไอเดียต้นแบบบนเวทีภายใน เจ็ด นาที ซึ่งก็มีผลงานหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดเกมให้ความรู้ นิทรรศการสร้างการตระหนักรู้ คลิปไวรัล เพจออนไลน์ รวมไปถึงธรรมนูญโรงเรียนปลอดบุหรี่ไฟฟ้า โดยมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะคะให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด
อืม
กิจกรรมก็ยังขยายผลสู่การจัดทำโรดแมปโตไปไม่สูบในเสดานค่ะ ได้แก่สื่อสร้างสรรค์กิจกรรมรณรงค์การออกแบบกติกาโรงเรียน แล้วก็การจัดตั้งเครือข่ายเฝ้าระวังไซเบอร์ในโรงเรียน ก่อนจะปิดท้ายด้วยคำคืนแห่งความสามารถโตไปไม่สูบ Got Talent ซึ่งเปิดโอกาสให้เยาวชนนะคะได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ก่อนจบหลักสูตรเยาวชนเขาก็ได้ทำภารกิจหนักสื่อสารในตัวชั้นเพื่อสรุปบทเรียนและก็วางแผนการขับเคลื่อนโครงการภายในโรงเรียนของตัวเองต่อไป
อืม
โดยผู้เข้าร่วมหลายคนก็สะท้อนว่าหลักสูตรนี้นะคะไม่ใช่แค่เวทีอบรมค่ะ
อ่า
แต่ว่าคือพื้นที่จุดประกายผู้นำเยาวชนนะคะเทสามารถกลับไปเปลี่ยนแปลงโรงเรียนแล้วก็ปกป้องเพื่อนๆจากภัยบุหรี่ไฟฟ้าได้จริงนั่นเองค่ะ
ถูกต้องนะคะลองแลจากขายอะคาเดมี่รุ่นนี้เลยก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะที่เขาจัดขึ้นจะเป็นการปลุกพลังเยาวชนนั่นแหละก็คือมีแกนนำหกสิบคนมารวมด้วยช่วยกันลองคิดแลที่ว่าจะเอาพันรือดีจะปีกเป็นการต่อต้านภัยบุหรี่ไฟฟ้าบือพอหลังจากที่เขาได้มาเรียนรู้ตรงนี้แล้วน้องด้าเขาสามารถเอาไปบอกต่อให้กับเพื่อนๆในโรงเรียนได้เหมือนกัน
อื ม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม มัน ใช่ค่ะเป็นการมาคิดโมเดลว่าจะเอาล็อบไปจัดการกับที่โรงเรียนปันพือตั้งกฎระเบียบหรือว่าไปจัดกิจกรรมอะไรที่จะต่อต้านบุหรี่ไฟฟ้าที่จะเกิดขึ้นในโรงเรียนได้บ้าง
เออ ถูกต้องบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ถึงโทษภัยของบุหรี่ไฟฟ้า
อืม
คิดแค่ว่าอ่ะมันหอมอ่ะมันร้อยมันเท
อืมมันเท่อืม
เออก็เลยสูบแต่ที่จริงแล้วบางทีโทษเนี่ยมันร้ายแรงมากๆถึงชีวิตของเราเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแรงว่าบุรีปกติเลยลองไปศึกษาเล่กันนะคะ
อืม ใช ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นนะก็ขอเน้นย้ำถึงผู้ปกครองของเราก็เหมือนกันช่วยแลบุตรหลานสักทิศหนึ่งนะเคเคเออ
อืมเป็นหูเป็นตากันมั่งบอกบอกเตือนเตือนกันมั่งนะคะ
ใช่วันก่อนพี่สาวหน่อยเห็นเด็กเอียกนักนี่น้องด้า
อืม อืมสู้เป็นแล้ว
โยแบบ หม้อนึงมันนี่หรือว่าปอนึงมันนี่ยังมีการสู้พอคิดตัวเองว่าเทเลยนะ
อืม ค่ะ เออมันไม่รู้ไงว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันทำระทำลายสุขภาพข้างในอืม
เออนี่นะคะเพราะฉะนั้นเน้นย้ำนะฝากดูแลบุตรหลานของท่านด้วยนะคะ
ค่ะ
และนี่ก็คือทางวัดทางเบของพี่ราครับค่ะวันนี้ค่ะเวลาของเราไม่เสร็จแล้วนะคะน้องเศร้าหน่วยน้องด้าพร้อมด้วยทีมงานต้องลาไปก่อนค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ